ปลี่ยนฟันตัวที่ผมใช้อยู่ประจำนะก็เป็นปัตตาเลี่ยนที่ถือว่าแรงอยู่นะแล้วปัญหาเดียวก็คือมันฟันมันไม่คมแล้วนะครับผมจะเอาฟันตัวเนี้ยมาใส่ในตัวนี้นะครับโอเคขั้นแรกก็ถอดเลยนะ แต่มีพวกเศษผมเยอะมากเลยทำความสะอาดออก เศษผมมันเยอะมากเลย โอเคครับผมหลังจากถอดตัวนี้ออกมาแล้วอยู่ประมาณนี้เลยนะแต่เศษผมเยอะมากเลยผมใช้มานานมากนะครับตัวนี้นะฮะก็ฟันมันเริ่มไม่ค่อยคมต้องเอาไปรับฟันใหม่อีกทีนะครับผมจะเอาตัวนี้มาใส่นะ อันนี้เป็นฟันของวอนนะครับ วอนเมจิกคลิปอันนี้ยังไม่ได้ใช้งานแบบหนักหน่วงนะก็มีรอยใช้งานอยู่นะแต่ไม่ได้หนักหน่วงนะครับ การประกอบก็สุดแสนที่จะง่ายได้นะครับประกอบเข้าไปเลยแล้วก็เอาสปริงมาใส่นะ แสนที่จะง่ายได้ วิธีประกอบนะครับก็เอาตัวเนี้ยใส่เห็นไหมครับมันล็อกมันแต่ผมไม่ได้ทำความสะอาดอะไรที่มันสะอาดจนเกินไปนะผมขี้เกียจนะพูดง่ายๆผมรีบนะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปอันนี้ก็เอาร่องตรงเนี้ยเอาใส่รูนี้นะครับอันนี้ใส่นี่ก่อนจากนั้นก็เอาอันนี้ใส่รูครับมันจะมีร่องของมันอยู่เด้อ จากนั้นก็เอาฟันปัตตาเลี่ยนตัวเนี้ยมาประกบนะครับแล้วก็ขันเข้านะง่ายๆเลย โอเคประกอบเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะโอเคลองตัดเสร็จผมดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะขอบคุณครับ